สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมก็มีเรื่อง Node Analysis ที่จะมาพูดคุยกับทุกคนนะ ให้ทุกคนได้ฟังว่ามันมีขั้นตอนอะไรบ้างในการทำ ซึ่งคุณจะต้องทำขั้นตอนเหล่านี้ให้ได้ก่อน step แรกเลยนะสำหรับการทำ Node Analysis หนึ่ง คุณจะต้องต่อ ground ข้อแรกเลยคือการต่อ ground นะเลือก ground ก่อน เลือกจุด ground ก่อนนะครับ step ที่สองนะนับ node นะครับนับ node ที่เหลือว่ามีกี่ node เพราะว่าจำนวน node มันจะเท่ากับจำนวนของสมการที่คุณจะต้องสร้างขึ้นมา สามนะเขียนกระแสกิ่งนะครับหรือว่า branch current นะครับสร้างกระแสกิ่งขึ้นมานะถ้าเกิดว่าในวงจรของเราเนี่ยมันมีอยู่แล้วคุณก็ไม่ต้องสร้างสร้างเฉพาะกิ่งที่ยังไม่มีเนาะสี่นะดูว่ามี supernode ไหมนะครับก็ดูนับนะว่ามี supernode กี่ supernode นะครับอันนี้สำคัญนะถ้าเกิดว่าคุณไม่สามารถที่จะแยก node ปกติกับ supernode ได้ แสดงว่าคุณกำลังจะผิด มันจะยากตรงนี้นะ วิธี node เนี่ยแหละนะมันจะยากนะถ้าเกิดว่าใครดู supernode ไม่เป็นเนี่ยคุณจะไม่สามารถที่จะไปต่อได้นะครับซึ่งคุณจะต้องดูแหล่งจ่ายเนาะว่ามันเป็นแหล่งจ่ายกระแสอันนี้ไม่มีปัญหานะแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นแหล่งจ่ายแรงดันแล้วเนี่ยนะมันมีโอกาสในการที่จะเกิด supernode อาจจะเกิดหรือไม่เกิดก็ได้ขึ้นอยู่กับการต่อของมันในวงจรนะถ้าเกิดว่ามันต่อติดกับ ground มันอาจจะไม่เกิดนะแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันไม่ติดกับ ground เป็น node ที่อยู่ในวงจรแล้วก็ไม่สัมผัสกับ ground เลย อย่างเงี้ยเกิด supernode แน่ ซึ่งคุณจะต้องสร้าง supernode ให้ถูก แล้วก็เขียนกระแสไหลเข้าไหลออก supernode ให้ถูกแค่นั้นเองนะครับ หลักๆก็จะมีอยู่แค่นี้นะสี่ step หนึ่งต่อ ground สองนับ node สามเขียนกระแสกิ่ง สี่ ดู supernode ว่ามีหรือเปล่านะแล้วก็หลังจากนั้นก็มาทำการคำนวณเนาะซึ่งมันจะอยู่บนพื้นฐานของ เค ซี แอล นั่นเอง ซึ่งคุณก็ต้องเข้าใจ เค ซี แอล ว่าทำอย่างไร แค่นั้นเองนะฮะไม่ยากเลย